เข้ามาก็เจอกังขาเลย บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์อัปเดต patch มาใหม่ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ใช่ไหมครับ ก็มีอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งที่เข้ามาและน่าสนใจครับ นั่นก็คืออีเวนต์ Corridor of Phantom ครับ หรือถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆเราก็คืออีเวนต์ดันบอสนั่นแหละครับผมโดยที่อีเวนต์นี้จะเริ่มวันที่ สอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ครับ จะสังเกตนะว่า สอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบสาม เนี่ยมันจะเป็นช่วง dead air ก่อนจะไปในส่วนของกิจกรรมเก็บเลเวลในส่วนของอาชีพคลาสเสริมครับเขาก็กลัวเซิร์ฟจะซึมหรือจะเงียบนั่นแหละ ก็เลยเอากิจกรรมดันบอสตัวนี้เข้ามาครับผมไปเราไปดูรายละเอียดกันครับว่ามีอะไรบ้างก่อนจะพาลงไป map จริงนะ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปทัวร์นิดหน่อย แล้วก็จะพาไปบอกแต่ละจุดตามข้อมูลหน้าเว็บแล้วว่าจุดนี้อยู่ตรงไหนจุดนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะไปทัวร์ดันบอสกันครับ เงื่อนไขก็คือเลเวลร้อยเข้าได้ แล้วก็ต้องใช้ Phantom Seal หนึ่ง อันนะครับในการเข้าไปโดย Phantom Seal เนี้ยก็จะได้จาก เอ็น พี ซี นะครับที่อยู่หน้า dungeon นั้นมีเวลา หนึ่ง ชั่วโมงฟรีนะครับ ส่วนใครที่อยากจะลงโดยใช้ระยะเวลา สี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็ซื้อเอาได้ครับ ซื้อที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนั่นแหละ ใช้เงินก็ได้ สิบ ล้านเซนนี่หรือ Silver Wire นะครับ สิบห้า อัน แต่ในอีเวนต์ week แรกเนี่ย เขาจะลดให้เหลือ Silver Wire แปด อัน แต่ถ้าใครยังใช้เงินก็ยังเป็น สิบ เอ็ม เหมือนเดิมนะครับผม และอันนี้เสริมให้นิดนึง ถ้าเราเข้าไปไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เรายังไม่กด B-Wing ออกมานะครับ เราสามารถอยู่ได้เรื่อยๆ มากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง และก็ สี่ ชั่วโมงครับ และถ้าตายเกินหลังจาก หนึ่ง ชั่วโมง เช่นกันก็สามารถชุบขึ้นมาและอยู่ในดันนั้นได้ต่อครับผม อันนี้เป็นข้อมูลจากเพื่อนๆ ที่เขาไปลงกันมาเมื่อวานนี้ครับ แต่ส่วนนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะ เพราะว่าผมจะพาไปทัวร์แค่นิดเดียวครับ ตามที่เกริ่นไว้ช่วงแรก ที่นี่มันมีทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ ชั้น หนึ่ง กับชั้น สอง เนี่ย จะมีโอกาส drop Fowler Leaf by Phantom สูงสุด สอง อันต่อตัวครับ ก็โอกาส drop ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์รายชื่อชั้น หนึ่ง ก็จะมีตามนี้เพื่อนๆ pause แล้วก็ ดูได้นะครับ ส่วนชั้น สอง ก็ตามนี้ครับ และก็สุดท้ายชั้นที่ สาม จะเป็นบอสที่ติดออร่าเขียว แต่ไม่มีออร่าเขียวที่พื้นมันนะครับ และอัตรา drop ไอ Fowler Leaf เนี่ยจะสูงสุดคือ สาม อันต่อตัวครับ ได้โอกาส drop ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับครับผม บอสชั้น สาม ก็จะมีประมาณนี้ โดยที่บอสทั้ง สาม ชั้นนะครับ จะมีเลือดอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ล้านนะครับ ใครจะลงไปโซโล่ก็อาจจะต้องปิดมอนได้ไวหรือยืนให้ไหวนะครับ ส่วนการลงไปเป็นตี้เนี่ยก็ถือว่าก็จะเป็นการสนุกอีกลำดับหนึ่งนะครับผมตาของ Fowler Leaf Phantom ก็หน้าตาแบบนี้นะ สามารถ trade กันได้และก็เดลได้ และเมื่อเราได้ Flower Leaf Phantom มาเอาไปทำอะไรได้นะครับ เราใช้ สิบ อันเพื่อมาสุ่มรางวัลตามด้านล่างครับ รางวัลตามด้านล่างก็คือการ์ดบอส rare ๆนะครับ โดยที่การ์ด rare ก็จะมีเนี่ยอย่างแมงทอง กังขา ทานาเคดีอะไรพวกนี้บาบาบาไปนะครับ ไม่ใช่มีอยู่แค่ตรงภาพที่คุณเห็นนะตรงนี้นะ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ มีอีกบานเบอร์ครับ รวมไปถึงการ์ดแบบแลบห้าการ์ดโอดุกการ์ดคิเมล่าอะไรพวกนี้นะครับ คล้ายๆเราเปิดสุ่ม เอ็ม ซี เอ กันขึ้นมานั่นแหละครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลย และที่เพิ่มเติมเสริมมานะครับ บอสที่อยู่ในดันทั้ง สาม ชั้นนะครับ ก็จะ drop ของ craft not for sale ก่อนหน้านี้ที่เกมอัปเดตมาเช่น บอลเขียวหรือปากผีเสื้ออะไรพวกเนี้ยก็จากอัตรา drop ที่อยู่ในร้อยชั้น หรือบอสปกติที่เจอตาม map อะครับ มันจะอัตราน้อยกว่านี้มากๆ แต่ในที่นี้เขาจะ drop วัตถุดิบที่เอาไว้ใช้ craft not for sale นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคเนาะใครอยากทำอะไรก็สร้างตี้ลงไปล่าได้นะครับผม โอเค เราก็รู้รายละเอียดทั้งหมดแล้ว ต่อไปเราไปดูกันในส่วนของหน้างานจริงครับ แต่ละ เอ็น พี ซี แต่ละสถานที่อยู่ตรงไหนและบอสมันโหดมากน้อยแค่ไหนครับผมลำดับแรกนะครับ ให้เรามาที่เมืองโคโมโดครับ เมื่อเรามาแล้วลำดับต่อไปเราจะต้องไปเอาใบเข้าดัน หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงครับ มาเดินตามผมมา ก็อยู่เยื้องตรงนี้นิดเดียวครับ ตัวนี้นะครับ Phantom Spirit เป็นตัวที่รับใบเข้าดัน ส่วนอันนี้เป็นตัวที่พาเราเข้าดันครับ เลือกคุยครับ และเราก็เลือกเป็นแบบฟรีครับผม ส่วนอันล่างเนี่ยมันเป็นการเอาดอกไม้มาสุ่มการ์ดครับ อ่ามันก็จะมีระยะเวลานิดนึงเนาะในการแลก Phantom Seal ตัวนี้นะครับผม โอเค เราก็กดกันเข้าไปเลย เลือกว่าจะไปชั้นไหน หนึ่ง สอง สาม ก็รายละเอียดเป็นอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะครับ วันนี้ผมเลือกไปชั้นหนึ่งครับ เข้าไปเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับในส่วนของดันบอสนะครับอ่ะเข้ามาก็เจอกังขาเลยเรียบร้อยครับกังขาก็ดูด เอช พี ผมไปหมด ไม่สามารถวิ่งได้หรือ teleport ได้นะครับ และในนี้ก็จะมีบอสแลบด้วยนะครับ โหดมากๆ ผมบอกเลยว่าเถื่อนพอสมควรครับสำหรับบอสแลบ อ่ะเราก็มาเจอบอสเสือครับ เราลองทำ damage ดูครับ เห็นไหมว่ามันเข้าปกติเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเจ็ดแปดแสนเจ็ด
Let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us
บอสมี damage heal ด้วยนะครับ ก็จะใช้ skill เหมือนที่ออร่าเขียวมีเลยนะครับ
don't have the power, but we never seen Sitting in a sand.
อสก็จะสามารถวิ่งได้ แต่ผู้เล่นไม่สามารถวิ่งได้นะครับผม ถือว่าโหดพอสมควร เอามาให้ดูพอสังเขปประมาณนี้สำหรับดันบอสนี้นะครับผม และที่นี่ไม่สามารถที่จะใช้ warp portal ออกไปได้นะครับ นอกจากตายหรือกด B Wing เท่านั้นครับ อารมณ์ก็ราวๆประมาณที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ชั้น หนึ่ง ผมว่าถ้าเราเตรียมตัวดีๆ พอที่จะลงไปสนุกสนุกไหว ส่วนชั้น สอง ชั้น สาม เนี่ย แนะนำให้หาไปเป็นตี้ดีกว่านะครับ ถามว่ามันเหมาะที่จะฟาร์มไหม ถ้าพอมีของบ้างนะครับ ก็ลงไปฟาร์มได้เอาสักชั้นหนึ่งก็พอสำหรับจะไปล่าดอกไม้นะครับ ถ้าใครอยากจะโซโล่เนาะ แต่ก็ยังแนะนำว่าให้ลงไปเป็นตี้อยู่ดีนั่นแหละนะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ยเดี๋ยวใน live stream หน้าๆนะครับ ให้หมดกิจกรรมเก็บเลเวลตรงนี้ไปก่อน เพราะผมยังมีภารกิจอีกเยอะที่จะต้องเก็บเลเวลนะครับ เดี๋ยวผมมาโซโล่ลงให้ดูขอเป็นชั้นหนึ่งละกัน ส่วนชั้นสอง สามเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาปาร์ตี้ลงไป การฟาร์มผมคิดว่า ถ้าไม่มีของไม่ต้องดิ้นรนครับ อันนี้พูดกันตรงไปตรงมา ไปฟาร์ม map ไปฟาร์มกิฟเนียหรือไปฟาร์มที่ไหนก็สุดแล้วแต่ได้เลยครับ แต่สำหรับอันเนี้ยมันมันเป็นเหมือนสำหรับลงมาสนุก พร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะเปลืองได้เลยนะครับ ต้องบอกแบบนั้นเลยจริง ๆ ขนาดผมลงไปทำคลิปให้ดูก่อนหน้าผมยังรู้สึกว่าเออ มันท้าทายและน่าสนุกดีนะครับ อันเนี้ยพูดในมุมคนที่พอมีของบ้าง แต่ถ้าไม่มีเลยหรือมีน้อยหรือใช้ของฟรีในกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะไหวครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นการโยนหินถามทางเหมือนเดิม เดี๋ยวอนาคตผมคิดว่าเอาเข้ามาแน่สำหรับดันแบบนี้หรือช่วงที่เซิร์ฟซึม พอไม่มีกิจกรรมอะไร เขาอาจจะเอาดันเนี้ยเข้ามายาวเลยสัก สาม เดือน สี่ เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ ถ้าชอบหรือถูกใจไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe เวลาผมลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Some of the melody and some of the beat. Sooner or later, they all.